ทุกวันหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ย้ายที
ติ๊กนะคะ RD 2551เด้อสวัสดีชาวสวนชาวเกษตรกรทุกคนค่ะ ติ๊กอะอยู่ในทีมงานของดร.Gon Sukkasem นะคะ พอดีว่า มาติดตามแปลงสวนยางพารากับรอบที่แล้วนี่ว่ามา มีเป็นแบบใดแน่แล้วก็จะให้ ติดตามกับอ้ายที่คนดูแลสวนยางพาราอยู่แปลงนี้นะคะ เชิญนะคะอ้าย
ครับ
ค่ะอ้ายสวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดบ้างคะอ้าย
ก็
ยางพาราแปลงนี้จ้ะ ที่ตั้งที่นี่อยู่ไสคะอ้าย
อยู่หมู่8 Bangkhen ครับอุตรดิตถ์ครับ
ค่ะ เป็นจั่งใดคะกับอ้ายยางพารา
ก็น้ำยางออกดีครับแต่มันมาเสียตรงที่เขาพ่นยาฆ่าหญ้าให้ก็เลยชะงักไป
อ๋อ
ตอนนี้กำลังทำการแก้ไขอยู่ จะ
แต่ว่ามันก็ดีขึ้นบ่อ้าย
ครับ นี้ก็ กรีด ช่วงนี้กรีดออกดีครับยาง
น้ำยางบ่จ้าเฮ็ดจั่งใดมันกรีดจั่งใดกรีดยางแล้วอ้ายเฮ็ดหยังจั่งใดแหน่
ครับ มัน กรีดไปแล้วเมื่อคืนก็นี่เหลือแต่หยอดน้ำกรด
อ๋อหยอดน้ำกรด
ครับ
มันเรากรีดยางพาราแล้วจักกี่มื้อนะอ้ายถึงจะได้หยอดน้ำกรดหรือว่าเป็นแบบใดแหน่
แล้ว ถ้าทางนี้ดีเราต้องหยอดทุกมีดครับอย่างกรีดกลางคืนแล้วก็เช้ามาเราก็ต้องหยอดน้ำกรดไว้เลย ครับ
อ๋อ ไสลองเบิ่งอ้ายเฮ็ดให้เบิ่งให้มันเป็นแบบใดแหน่หยอดน้ำกรดเรากรีดยางไปแล้ว
ครับอย่างเรากรีด
เป็นแบบใด
ใส่ถ้วยไว้แล้วนะ แล้วเช้ามาแล้วก็มาหยอด
มันเป็นแบบนี้
คน ให้มันเดี๋ยวสักพักมันก็แข็งตัวครับ หยอดทุกมีดเลย
อ๋อ
แล้วก็ มันจะแข็งตัวเอง
อ๋อเราก็หยอดน้ำกรดไป
แข็งตัวไปเอง ครับมันยางก็จะไม่เหม็นไม่เน่า
อืม
ยางแข็งดี ถ้าเราไม่หยอดทุกมีดมันจะเหม็น
ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา กรีดยางไป
ครับ
แล้วก็หยอดน้ำกรดตาม
ให้ยางมันหยุดไหลก่อน
อ๋อน้ำยางนี่หยุดไหล
ครับอย่างเรากรีดกลางคืนยางมันหยุดไหลแล้วเช้ามาแล้วค่อยมาหยอด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อเราก็หยอดน้ำกรดให้พอเราให้มันแข็งตัว
ครับแล้วมันจะแข็งมันก็ยางก็จะแข็งเราเก็บง่ายและไม่เหม็น
น้ำ น้ำยางก็ใสดีเนาะ
ครับ
น้ำกรดผสมอะไรบ้าง
น้ำกรดก็ขวดหนึ่งเราผสมน้ำ20 ลิตรครับ
อืม
ครับขวดหนึ่งเราสามารถผสมได้20 ลิตรเลย
แล้วเราเทใส่ประมาณไหนอ่ะ
เทใส่ไม่เยอะครับเอาแค่ว่าน้ำยางมันถ้วยไหนออกเยอะเราก็ใส่เยอะน้ำยางถ้วยไหนออกน้อยเราก็ใส่หน่อยเดียว
อ๋อ
ครับ
กับน้ำกรดนี่บ่จ๊ะ
ครับเราไม่จำเป็นต้องใส่เสมอกันทุกถ้วย
อืม
ครับ
อืมทุกคน แปลงนี่ทั้งหมดนี่
อย่างเงี้ยต้นออกน้อยแล้วก็ใส่หน่อยเดียว
จักต้นค่ะ อ๋อใส่เราก็คนแบบนี้
ครับ
อืม คนให้น้ำยางมันเข้า
ครับเดี๋ยวมันก็แข็งเอง
อืม
น้ำยางใสดีเนาะขาวดีเนาะ
เอา
อ้ายใช้ ตัวอิหยังแหน่ไอ้นั่นน่ะ
ใช้ เนี่ยใช้ของ Dr. Gon พ่นไว้ครับ แล้ว
ใช้อันนี้ไอ้ตัวนี้บ่คะ
ครับ
อืม
จะพ่นลำต้นด้วย
ฉีดพ่นลำต้นที่เรากรีดนี่บ่อ้ายเป็นแผล
พ่น ครับ พ่นแผลมันด้วยมันก็จะหายไวแผลก็หายไว
ค่ะ อืม
แผลมันหายตามมันเลยเห็นไหม เราใช้ยาของ Dr. Gon เนี่ย
RD2551 บ่
RD 2551เนี่ยเราพ่นเลย
อ๋อ
ผสมน้ำ20 ลิตรใส่ ฝาในครับฝาข้างในอ่ะ พ่นเลยพ่นรอบต้นรอบต้นทุกต้นเลยครับ
อืม ค่ะ
อาทิตย์ละครั้งครับ
แต่ว่าน้ำยางก็ออกดีเนาะอ้ายเนาะ
ครับ อันนี้ รู้สึกว่า
มัน
มีที่3
มีที่สาม
ครับอันนี้ ต้นนี้ยังไม่ค่อยออกมันมีต้นที่ออกดี3มีดได้2ถ้วยแล้ว
สองถ้วยนี้
ครับ
สามเรากรีด3 เมตร
ครับ
พูดถึงอะตอนนี้ติ๊กก็ว่าเยอะนะ
ครับอันนี้ก็เยอะแล้วแต่
อ้ายนี่ เพราะว่าคันอันนี้จักมีด
มัน มีต้นที่ออกเยอะดีกว่านี้อีก
อ๋อ น้ำยางมันก็ขาวเนาะ
ครับ
ทั้งหมดนี่จักต้นเนี่ยค่ะอ้ายยางพารา
อันนี้ ประมาณ1,600 1,600ต้น
พัน 1,600ต้นอืม
ครับ ก็
ก็
ขาย ถ้าเก็บขายหมดทีเดียวเลยก็ประมาณ1 ตัน
อืมขายแต่ละรอบนี่บ่จ๊ะ
ครับ ครับ
อืม
กรีด 6 มีด
แต่ละรอบนี่ได้หลายตันอ๋อ
ครับอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ขาย
หกเม็ดขายรอบหนึ่ง
ครับ ก็จะได้ประมาณ1 ตัน จากเมื่อก่อนไม่ได้ใช้
ต่อรอบ
RD นี่นะไม่ถึง อยู่ประมาณ 500-600 กิโล ครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ได้เป็นตันแล้ว
อืม อืม
ออกต่างกัน
น้ำยาเพิ่ม
เห็นผลต่างกันเลย เปรียบเทียบกับตอนที่ไม่ได้ใช้นะ
ค่ะ
ยางเพิ่มดีขึ้น
ครับยังเพิ่มจริง
ยางเพิ่นก็ออกดีเนาะ
ครับ
ใช้ตัวเดียวเลยอ้ายบ่ได้ผสมอย่างอื่น
ครับ ใช้ตัวเดียวเลย
อืม
ตอนนี้มันชะงักตรงที่ คนงานเขามาพ่นยาฆ่าหญ้า
อ๋อฉีดพ่นยาฆ่าหญ้า
เขาพ่นสูงไปหน่อยเขาพ่นโดนต้นมัน
อ๋อ
ต่อไปจะไม่พ่นละไม่ให้พ่นละ
ค่ะ
ตัดเอา
อืม
ตอนแรกยางออกดีอยู่ นี่กำลังแก้ไขกำลังปรับปรุงพ่นต้นมันเรื่อยๆก่อน
แต่ลำต้นมันก็ดีเนาะอ้ายเนาะบ่ได้มีบ่มีแผลมันก็แห้งดีเนาะนี่เนาะ
ครับ ครับ
แต่หน้ายางเนาะแห้งดีนะ แผลมันก็บ่
อันนี้หน้าคนเก่าเขากรีดไว้
อืมกรีดนี่
อันนี้ช่องนี้ก็กรีดเอง
อืม เห็นไหม
ครับ
อืม
หน้าคนเก่าเขากรีดไว้
ไม่ยางต้นนั้นมันออกยังไหลอยู่ใช่ไหม
ต้นที่ออกดีก็จะเต็มถ้วยเราตะแคงไปรอบหนึ่งแล้ว
โอ้น้ำยาง
อย่างนี้ต้นนี้ออกดี3มีดเท่ากันจะได้ถ้วยใหญ่
อ๋อ
แล้วก็ได้ตะแคงยางแล้ว
3 เมตร
3มีดเหมือนกันแต่ได้ถ้วยใหญ่แล้วก็ตะแคงยาง
อืมอ๋อนี่ถ้วย อันนี้มันถ้วยใหญ่กว่าอันนี้
ครับนี่ถ้วยลิตรครึ่ง
อ๋อดิขึ้นไปแน่นอนนี่ถ้วยลิตรเนาะ
อันนี้ถ้วยเล็กกว่าถ้วยลิตรเดียวนี่ต้นนี้จะออกดี
อืม ค่ะ
3มีดเหมือนกันต่างกันเลย
อืม
ได้ตะแคงยางแล้วแล้วต่อไปก็จะทำเป็นลูกบอล
นี่บ่
ครับ
วันนี้มันก็จะแข็งตัวแล้วเนาะ
ครับแล้วก็พอมากรีดปุ๊บเราก็ควักใส่ถ้วยเล็กไว้
อืม
ก็กรีดใส่ถ้วยใหญ่แล้วก็เอาก้อนนี้คนน้ำกรดแล้วก็เอาก้อนนี้หย่อนลงให้เป็นลูกบอล
อืม เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็มาติดตามกับคลิปรอบที่แล้วเนาะอ้ายว่าสวนแปลงนี้ว่าน้ำยางกับรอบที่แล้วนี่มันเป็นแบบใดนะมาได้เบิ่งเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปเบิ่งเราจะไปวัดค่าของดิน
ครับ ครับ
ว่าดินอยู่นี่มันเป็นแบบใดแหน่ มันมีใช้สารเคมีหลายอยู่บ่หรือว่ามันเป็นมีแบบใดเดี๋ยวติดตามกันเบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะเดี๋ยวไปวัดค่าดินเนาะ
ครับ ครับ
นี่ก็ได้
เดี๋ยว เอา
ค่ะเดี๋ยวมาติดตามอีกใหม่นะคะว่าจะมาวัดความสมบูรณ์ของดินน่ะจ้ะว่ามันเป็นแบบใดที่ มีอุปกรณ์เนาะอ้ายเนาะใช้อ้าย ลองเบิ่งว่ามีแบบใด
ถือก่อนถือก่อน
อ้ายอะเด้ออะถืออะ อันนี้น่ะค่ะอุปกรณ์การตรวจวัดค่าสมบูรณ์ของดินเนาะจ้ะ ดินที่ใช้อยู่กับสวนยางพารานี่ว่า ก่อนหน้านี้ยังบ่เคยว่าได้ตรวจ ความสมบูรณ์ของดินเป็นแบบใดมื้อนี้เราก็ต้องมาติดตามเบิ่งเพิ่งลองใช้เบิ่งครั้งนี้ครั้งแรกเนาะว่าเป็นแบบใดเนาะอ้าย ดินมันคือแข็งแท้อ้ายก่อนเราสิจั่งใดมันเสียบบ่ลงเดะนี่
อ๋อถ้ามันยังแข็งอยู่
ถ้ามันดินแข็ง
ปกติถ้ามันไม่มีความชุ่มของน้ำเราก็ใช้น้ำช่วย
ค่ะ อ๋อใส่น้ำรด
เทน้ำไปเพื่อให้การตรวจสอบเป็นไปได้ง่ายขึ้น
เทน้ำบ่อ้าย อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้เป็นมิเตอร์ในการตรวจสอบค่า
บัดเรา
NPK หรือเรียกว่าค่าความสมบูรณ์ของดินนั่นเอง ตัวนี้มาตรฐานของการตรวจเช็คว่าดินในช่วงในย่านนี้มันมีความสมบูรณ์ขนาดไหนเนี่ยมันจะมีจุดบอกนะครับ ตัวนี้ถ้าเราอยู่ในระยะของสีเขียวเนี่ยก็คือระยะที่ 5-7 เนี่ยถือว่าเป็นดินที่มีความสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราจะตรวจสอบกันว่าดินตรงนี้มันมีความสมบูรณ์ประมาณไหน เราจะเอาปักลึกลงไปโดยประมาณ
จักเซนอ้าย 5 เซนบ่ที่เราค้างไว้นะประมาณ5 เซน
5 เซน 5 เซน 5 เซน ฮะแล้วจะทิ้งไว้ให้เขาอ่านผลสักครู่หนึ่งครับ
ประมาณนาทีหนึ่งได้บ่อ้าย
ประมาณ ไม่เกิน
บ่เกินนาทีหนึ่งเนาะ
ไม่เกินประมาณนั้น
เพราะเราตัววัดอันนี้บ่
ตัวนี้มันเป็นมิเตอร์แบบอนาล็อกก็เดี๋ยวใช้เวลาสักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยเนาะเป็นเทคโนโลยีใหม่ แบบทันสมัยเรา
ไม่ทราบว่ากล้องซูมเห็นหรือเปล่า ดูครับ ตัวนี้ก็คือค่าดินเนี่ยอยู่ใน ลักษณะของการเบี่ยงเบนไปทาง ก็เรียกว่ามี ปุ๋ย หรืออาหารที่เป็น
สารเค
มากเกินไปอ่ะฮะมีเคมีหรืออะไรก็แล้วแต่มันมากเกินไป
มันใช้สารเคมีก่อนหน้านี้บ่อ้าย
มันก็จะมีผลทำให้พืชเนี่ย เจริญเติบโตผิดปกติมั่งอาจจะเป็นใบเหลืองมั่งหรืออะไรที่มันไม่สมบูรณ์สำหรับต้นอันนี้คือเราจะเช็คเพื่อให้เห็นเป็นลักษณะของวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้คือค่าความสมบูรณ์ของดินคือ NPK นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเสร็จเนี่ยเราเช็คเนี่ยทุกครั้งเราจะต้องทำการบันทึกเอาไว้แล้วครั้งต่อมาที่เรามาดูแลเราต้องเช็คค่าดินอีกว่าหลังจากการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ RD2551 แล้วเนี่ยตัวนี้ครับเพื่อเป็นการดูแลไม่ใช่แค่ดูแลพืชไม่ใช่แค่ดูแลให้ออกดอกออกผลนะครับเราดูแลที่ดิน ถ้ามีระบบนิเวศน้ำในย่านนี้ก็จะดูแลได้หมดนะครับสำหรับ RD2551 ผ่านขั้นตอนการตรวจสอบความสมบูรณ์ของดินแล้วต่อมานะครับเราก็จะมาตรวจสอบค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือค่า pH นั่นเองนะครับ อุปกรณ์ ตัวนี้เป็นมิเตอร์ที่เป็นดิจิตอลนะครับตัวนี้
ค่ะ
เดี๋ยวติ๊กลองตรวจสอบนะครับ ค่า pH ของ ความเป็นกลางนะครับก็อยู่ที่ประมาณ
เป็นกะ
6-7 อยู่ประมาณนี้ครับ
7พอดีเนาะนี่เนาะอ้ายเนาะ
อันนี้เป็นค่ากลางที่เขาเซตไว้ก่อนแต่เราลองปักลงไปในดินและเขาจะอ่านค่ามา
โอเคเนาะได้อยู่นี่เนาะ
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
โอเค
ดิจิตอลจะอ่านไม่นานแป๊บเดียวไม่เกิน15วินาที
แป๊บเดียว แต่ว่าอ้ายฉีดบำรุงตัว RD บำรุงดินนำอยู่บ่จ๊ะ
ก็ฉีดไป ทั่วไปเลย
เพราะว่า
ครับ
อ้ายใช้ตัว RD กับต้นยางสวนยางพารานี่มาโดนแล้วบ่ มานานหรือยังแค่ไหน
มาปีนึงแล้วช่วง
อ๋อ
ใช้ช่วงหน้าฝนมานะ ในปี
อ๋อใช้มาปีหนึ่งแต่ว่า ติ๊กก็จะให้อ้ายบำรุงดินนำเนาะเพราะว่าพอเวลาจะให้ดินมันร่วนซุยนะอ้าย
ครับ
บำรุงดินแล้วก็ถึงลำต้นมันนี่ล่ะหน้าแผลยางพาราตอนอ้ายกรีดน่ะนะ
ครับ
เฮ็ดไปนำ ดินหน้ายางมันจั่งสินิ่ม พอเวลาเรากรีดมันก็ง่าย
อ่ะดูค่าตอนนี้ค่ามาเท่าไหร่
ตอนนี้ มันได้6เนี่ยติ
ได้6
จ้ะ
ได้6ก็ถือว่าเป็น pH ที่อยู่ในเป็นค่ากลางนะครับระหว่าง6ถึง7ค่าความเป็นกรดเป็นด่างถือว่าเป็นกลางนะครับตัวนี้ดินก็ถือว่าโอเคอยู่
ปกติมั้
นะครับในเรื่องของความเป็นกรดด่างนะครับต่อมาเราจะตรวจสอบในเรื่องของ
อืม
ความชื้นและอุณหภูมิสัมผัสนะครับความชื้นสัมผัสและก็อุณหภูมิครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่เราเช็คได้นะครับในดิน อยู่ที่ประมาณ27องศา ครับ
27อ้าย ได้27
ครับ27องศา26องศานะครับ แล้วก็ ดินนะครับ มีค่าเป็น ปกตินะครับ normal นะครับปกติ ไม่ชื้นไม่แห้งนะครับ ส่วนระดับแสงที่นี่ก็คืออย่างว่าครับต้นไม้มีใบมีอะไรเยอะระดับแสงก็จะน้อย
ร่มรื่นเนาะบ่แม่นแสง
ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นธรรมชาติ นะครับ อุณหภูมิเราสามารถตรวจสอบได้ทั้ง2ระบบนะครับเป็นฟาเรนไฮต์ก็ได้นะครับก็จะออกมาเป็น79นะครับ นี่ก็คือการตรวจสอบทางเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ต่อมา เราก็จะตรวจสอบในเรื่องของความสมบูรณ์ของต้นนะครับ สำหรับยางพารานะครับหรือไม้ที่เป็นลักษณะนี้เราจะใช้ ตรวจสอบ ความโตของต้นเนี่ยเราจะเช็คจากระดับของพื้นดิน ขึ้นไปโดยประมาณ100เซนติเมตรนะครับเพื่อจะวัดไดมิเตอร์หรือความโตของต้นนะครับ อ๋อ 150เซนนะครับโทษทีครับ
150 เราวัดจาก 150เซนดับวัดนี้ขึ้นมาแม่นบ่อ้ายล่ะ
ลอง
150เซน นี่เนาะ อ่ะ
150เซนนะครับไม่ใช่100เซน
นี่อ้ายนะคุณเอาบอกว่า
150เซน
อืม
เราจะจุดนี้เป็นประมาณนะครับโดยการวัดไดมิเตอร์จุดนี้นะครับ
แบบ
ตอนนี้ ไดมิเตอร์อยู่ที่ประมาณ66นะครับโดยประมาณ 65-66 ก็จะทำการบันทึกเอาไว้นะครับว่า ระยะเวลาผ่านไป1เดือน2เดือน3เดือนมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ นี่ก็คือการตรวจสอบในเรื่องของความโตของต้นนะครับส่วนเรื่องใบ อันนี้ก็คงจะ เรา ตรวจสอบยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับต้นยางก็จะตรวจสอบแค่ ความโตของต้นนะครับ ก็สำหรับการตรวจสอบ คุณภาพของดินตรวจสอบความสมบูรณ์ของต้นโดยประมาณ ทางเชิงวิทยาศาสตร์ของเราก็จะมีแค่นี้หลังจากนี้ ทางผู้ดูแลสวนก็คงจะใช้ RD 2551 ของเราในการจัดการนะครับเพราะว่าตัวนี้สารเสริมประสิทธิภาพเนี่ยสามารถที่จะปรับปรุงดินเนี่ยให้เป็นค่ากลางได้ไม่ว่าดินจะเป็นกรดหรือเป็นด่าง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เป็นค่ากลางได้ ดินที่มีค่า NPK ที่ไม่สม่ำเสมอก็สามารถที่จะทำให้เป็นค่า NPK ที่เป็นค่ากลางได้ก็จะทำให้คุณภาพของต้นไม้ที่ดูแลเนี่ยจะออกประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ของเราไปเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากกับญาติพี่น้องทางนี้บ้างไหมหรือเพื่อนพี่น้องว่าเป็นยังไงกับ RD 2551 เราครับ
2 RD 2551ใช้ดีจริงครับแต่อย่าพ่นยาฆ่าหญ้าลงสวนยางครับ
ผสมกัน
ไม่ แนะนำครับเพราะว่า ผม
อ๋อนี่คือที่ดินมีปัญหานี่คือใช้ยาฆ่าหญ้าด้วย
ครับ ครับ
อ๋อโอเค
เนี่ยมันก็เลยเริ่มมีปัญหามาที่จริงตอนใช้อยู่ไม่ได้พ่นยานะมันก็ออกดีมากเลยก่อนหน้านี้ แล้วก็มา เขามาพ่นยาฆ่าหญ้าให้ก็เลยชะงักไป
อ๋อช่วงแรกๆพอเริ่มมามั่นใจใช้ RD 2551 เราเนี่ย
ครับ
ปริมาณน้ำยางคุณภาพมวลของน้ำยางนี่คือดี
ดีครับ
อ๋อแล้วได้ใช้ RD 251 เนี่ยประมาณระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
ใช้มาปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่งแล้ว
ครับ
แตกต่างจากที่ไม่เคยใช้ในความรู้สึกแต่ว่ามาสะดุดตรงเพราะว่ามาเจอของสารเคมีที่ว่าฆ่าหญ้า
ครับ แตกต่างครับ ครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใช้ RD 2551 ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะปรับสมดุลตรงนี้ให้มันเป็นปกตินะครับ
ครับ ครับ
อธิบายตรงนี้หน่อย ทำไมถึง
เดี๋ยวลองอธิบายตรงนี้นะครับ ว่าอย่างนี้มันคืออะไร
ตอนนี้คือมันเป็นก้อนเต็มถ้วยแล้วเราควักออกไว้พอเรากรีดของใหม่ใส่ไปหย่อนน้ำกรดเสร็จปุ๊บเราก็หย่อน แล้วเราเริ่มจะทำเป็นลูกบอลไง ทำลูกบอลให้มันกลม พอเรามากรีดอีกคืนเราก็ควักออก เอากรีดน้ำยางใหม่ใส่แล้วก็หย่อนน้ำกรด
ควักออกแล้วเราไปพักอยู่อีกถ้วยหนึ่ง
ครับ แล้วก็
อ๋อ
พอหยอดน้ำกรดเสร็จเราก็เอาอีกหน้าหนึ่งลง
ความหนาลง
ให้มันเป็นกลมให้ได้อะ
อ๋อ
จะทำเป็นลูกบอล
คือน้ำกรดที่หยอดลงไปเนี่ยเพื่อให้เขาเซตตัว
ครับ
ให้เซตตัว
แค่นี้มันแข็งบ่
แล้วก็ป้องกันการ เน่า
เน่าเหม็น มันจะไม่เหม็น
นี่ก็เป็นเทคนิคของการดูแลเนาะ
ครับ
นี่ก็คือ ใช้เวลาอีกประมาณเท่าไหร่ครับสำหรับถ้วยนี้ที่จะทำให้มันกลมได้
ก็ อีก2มีดอีก2คืน
อีก2 คืน
ครับ
อ๋อก็จะได้เป็น
ที่เราหยอดน้ำกรดทิ้งไว้
เป็นลูกบอลแล้ว
ก็จะได้ไปทำการจำหน่ายได้แล้วว่างั้น
อ๋อ
ครับ
เพราะเราต้องหยอดน้ำกรดแล้วให้มันแข็งตัว
ครับ
แล้วก็ถึงจะ เปลี่ยนอีก อ๋อ
เพราะอีกคืนหนึ่งเราก็ควักออกแล้วก็เราจะใส่เหลี่ยมนี้พออีกมีดหนึ่งเราก็ใส่อีกเหลี่ยมหนึ่งก็เป็นกลมแล้ว อีก2คืน
โอเคครับ
ถ้ากลมก็ได้ราคาดีนะเนาะ
ครับก็เวลาไปขายเขาก็เห็นยางเรากลมเขาก็จะให้ราคาพิเศษขึ้นอีกหน่อย
มันก็จะแน่นตัวเนาะ
จากเขาติดราคาไว้เขาก็จะเพิ่มให้อีก20ตังค์ 30ตังค์50ตังค์แล้วแต่
อืม อืม
ต่องวดที่เราเฮ็ดได้เป็นลูกกลมๆ
ครับแล้วแต่เจ้าของร้านยางเขาจะซื้อ ว่าให้เรา
อืม
เพิ่มอีกเท่าไหร่เรายางเราสวยเขาก็ให้เพิ่ม
อ๋อเพราะว่ายางมันสีเนาะ
ครับ
แตกต่างตรงที่สีเป็นจั่งใดราคายางปีนี้ล่ะอ้าย
ก็ปีนี้รู้สึกว่าต่ำกว่าปีที่แล้วหน่อย
อืม
ยังไม่ดีเท่าไหร่ราคานะ เพราะ
อืม
เลยเนาะ
ว่าปีที่แล้วอยู่ช่วงเดือนนี้มันได้23อยู่ตอนนี้ยังไม่ได้เลย
อืม23 โลละ
อืม
ครับ
ลง
มัน ขายงวดที่แล้วเท่าไหร่ 20 ตังค์20 บาท20ตังค์
20 บาท อืม
มันดีอยู่ช่วงหนึ่ง26 บาท27 บาทได้ขายไปเที่ยวเดียว
โอ้
อืม
ถือนี่ก็โอเคแล้วนะยางเนาะ3
ครับ
เม็ดเต็มโผ
ครับ
นี่ขึ้นได้เลยเนาะคลิปนี้
อ่า
อ๋อ
พี่เอามาจากต้นไหนแล้วเนี่ย
จักปีนี่อ้ายต้นยางนี่
ต้นยางนี่10 กว่าปีเนาะ
15 10ต้นยางนี่นะ
10 กว่าปีแล้ว
15 ปีแล้ว15 ปี อ๋อ
ก็ สำหรับคลิปที่เราทำเนี่ยก็คือเป็นการ มาตรวจสอบสภาพการดูแลต้นยางด้วย RD 2551 นะครับ ด้วยประสบการณ์
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปล ที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี